สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาซื้อผลิตภัณฑ์ของ แป้งเย็นตางูนะคะค่ะ ก็จะส่งไปให้คุณยายค่ะ เพราะว่าที่โคราชร้อนมากๆเลยคุณยายบอกนะคะ อันซื้ออะไรบ้างเหรอนี่ สบู่ก้อนนะคะ สบู่ก้อนก็ต้องบอกเลยค่ะ จริงๆแล้วว่าคนที่เป็นผดผื่นที่หลังนะคะ ใช้ตัวเนี้ยผดผื่นหาย เพราะแอนเป็นคนหนึ่งที่มีผดที่หลัง แต่ว่าแอนก็ใช้สบู่ก้อนก็ทำให้ผดผื่นเนี่ยในช่วงหน้าร้อนหายเลยนะคะอ่านอกจากสบู่ก้อนอ่ะมาดูว่ามีอะไรอีกนะคะ นี่ <laughs> เขามีโปรโมชั่นแพ็คคู่ ราคาถูกด้วยค่ะ ก็ซื้อซื้อแป้งเย็นตางูนะคะ รุ่นคลาสสิกส่งไปให้คุณยายอ่าแล้วก็อันนี้ออกใหม่พวกเรา ตัวนี้ออกใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นเป็นแป้งเย็นเอ่ออนาคานะคะ ก็เหมาะค่ะอากาศร้อนๆนะคะ สามารถแบบว่าทาแก้ฝ้าได้ด้วยนะคะค่ะใครใครที่เป็นเป็นฝ้าเป็นอะไรก็ทาได้นะคะค่ะเท่านั้นยังไม่พอด้วยสถานการณ์อากาศร้อน นี่แอนจะส่งตัวลาเวนเดอร์ นะคะ ลาเวนเดอร์ส่งไปให้คุณยายด้วยนะคะค่ะ เวลาคุณยายอากาศร้อนๆคุณยายก็ทากลิ่นลาเวนเดอร์แป้งเย็นลาเวนเดอร์อันเนี้ยทำให้ผ่อนคลายนะคะ ก็ relax ค่ะ ตัวนี้ มีมีอีกไหมมีมีอีกมีอีกอ่ะเดี๋ยวดู มีอีกไหม แป๊บหนึ่งนะ มีอีกไหม นี่ หาไม่ยากถ้าคิดจะหา นะคะ อันนี้จะบอกว่า คุณปู่คุณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจะชอบกันมากเลยรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นแป้งน้ำแป้งน้ำนะคะ หลังอาบน้ำเสร็จก็ปะปะพรมพรมโอ้เย็นกายเย็นใจ อ่า พิเศษสุด นี่เลย ควีนา ควีนานะคะ ก็ส่งไปส่งไปให้คุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ ที่โคราชค่ะ ก็ อย่างที่บอกค่ะ เราช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ แอนก็ เป็นห่วงผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ แอนก็จะส่งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่คลายร้อนไปให้นะคะ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่แอนเคารพรักนะคะค่ะ แอนก็จะส่งไปให้ไปให้คุณคุณตาคุณยายท่านได้ใช้นะคะ เพราะต่างจังหวัดร้อนมากเหมือนกันนะคะค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะค่ะ ใครชอบที่เราเป็นเป็นเด็กน่ารักคิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์แอนด้วยนะคะ บ๊ายบาย